โอ้โห เพลงเปิดตัวสุดยอดมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ในห้อง Academy ของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอแชร์สไลด์เลยนะคะ แล้วก็พูดไปด้วยนะคะ วันนี้เป็นทางการนิดนึงนะคะ ทุกคน วันนี้เล่นไม่ค่อยได้ใช่ไหม เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า ที่เรากินกินอยู่รู้มั้งไหมเอ่ยว่า ดับเบิลเอ็กซ์ คืออะไรนะ ตั้งแต่แรกเลย โทษนะคะ อ่า มาเป็นแบบทางการนิดนึงนะคะ วันนี้ โอเค ชื่อ เดี๋ยวแนะนำก่อนนะนะคะ ชื่อน้ำอ้อยนะคะ พระสอนสงเนยนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็คือมีทั้ง Facebook TikTok ไอ จี นะคะ ชื่อพัฒสอนสงเนยเลยนะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนได้หรือติดตามได้นะคะ อ่า ก่อนที่ทุกคนจะมาอยู่ในห้องนี้ ทุกคนก็จะผ่านร่างแบบนี้มาแล้วนะคะ อ้อยก็เหมือนกันนะคะ อ้อยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ผ่านโปรแกรม InShape มาเหมือนกันนะคะ อ่า เอ้าไปไหนแล้ว ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ กดไปโดนอะไรเอ่ย อ่า ก็เป็นคนผ่านโปรแกรม InShape มาเหมือนกันนะคะ อ่า อ้อยเข้าโปรแกรม InShape ทั้งหมด สาม เดือนลดไป สิบแปด โลนะคะ เปลี่ยนจากร่างยักษ์เป็นร่างเล็กไปเลยนะคะ มันเป็นโปรแกรมแปลงร่างที่แบบสุดพิเศษมากโปรแกรมนี้นะคะ อ่า นะคะ วันนี้มีรับหน้าที่มาบอกเกี่ยวกับ ดับเบิลเอ็กซ์ อ่า ที่ทุกคนทานกันอยู่ในคอร์สนะคะ ว่ามีคุณสมบัติอะไรมั่งนะคะ ทุกคน เรามีหน้าที่รับมาแล้ว เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ อ่า สารอาหารนะคะ ใน ดับเบิลเอ็กซ์ มีอะไรมั่งนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ก็คือ macronutrient นะคะ แล้วก็ micronutrient แล้วก็ phytonutrient นะคะ สามอย่างนี้มีคุณสมบัติยังไงมั่งนะคะ มาฟังกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ macronutrient นะคะ ก็คือสารอาหารในกลุ่มที่มีพลังงานนะคะ ให้พลังงานแก่ร่างกายเป็นหลักเลยนะคะ เช่นได้ให้พลังงานคาร์โบไฮเดรตค่ะ โปรตีน และก็ไขมันนั่นเองนะคะ อ่า ส่วน micronutrient นะคะ เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะ และร่างกายต้องการปริมาณที่น้อย แต่ก็ขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้ มีบทบาทที่สำคัญนะคะ ในกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกายนะคะ ช่วยเสริมสร้างนะคะ สุขภาพพื้นฐานของเราให้แข็งแรงนั่นเองนะคะ ได้แก่วิตามินและเกลือแร่ โอ้ มันช่วยในเรื่องอะไรมั่งนะ วิตามินนะคะจะช่วยในให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้ปกตินะคะช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับการบกพร่องในร่างกายต่างๆที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคต่างๆในร่างกายเลยนะคะส่งช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเอนไซม์หรือร่วมกับเอนไซม์ในร่างกายเพื่อเร่งปฏิกิริยาเคมีในร่างกายของเรานั่นเองและที่สำคัญคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอ่าวิตามินได้แก่มีวิตามินอะไรบ้างเอ่ยนะคะวิตามิน A วิตามิน B รวมนะคะวิตามิน C วิตามิน E และวิตามิน D และวิตามิน K นะคะเป็นสารอาหารที่จำเป็นนะคะต้องใช้ในการในการทำงานของทุกเซลล์ในร่างกายของเราเลยนะคะเสริมกระบวนการเผาผลาญนะคะดึงพลังงานมาใช้อ่ารวมถึงซ่อมแซมร่างกายที่มันสึกหรอที่มันแบบบกพร่องในร่างกายนะคะหากขาดวิตามินเป็นระยะเวลาที่นานจะก่อให้เกิดโรคเฉพาะได้นะคะโรคต่างๆได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเกลือแร่นะคะเกลือแร่ เกลือแร่เนี่ยเป็นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายนะคะเร่งและควบคุมปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายของเรานะคะรักษาความสมดุลระหว่างกรดกับด่างให้สมดุลไม่ให้มากไม่ให้น้อยจนเกินไปนะคะรักษาความสมดุลของน้ำนะคะปริมาณน้ำในร่างกายเราที่เหมาะสมนะคะเราถึงบอกว่าในการเข้าโปรแกรมของเรานะคะต้องทานน้ำเยอะๆนะคะเพื่อให้ร่างกายเราไปรักษาสมดุลข้างในด้วยนะคะช่วยในการรับส่งประสาทความรู้สึกนะคะไม่ให้ประสาทเชื่องช้าเกินไปนะคะรับส่งปุ๊บปั๊บนะคะความจำดีประมาณนี้ <laughs> ควบคุมการหดและรัดตัวของกล้ามเนื้อเรานะคะแล้วก็ช่วยการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเราด้วยนะคะให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นนะคะมีอะไรนิดอะไรนิดหน่อยก็คือ หายไวประมาณนี้นะคะเกลือแร่นะคะเป็นตัวเชื่อมปฏิกิริยาในร่างกายเพื่อให้มันลื่นไหลนะคะไหลไปเป็นส่วนประกอบของกระดูกกล้ามเนื้อและเป็นแกนสำคัญในการสื่อสารกันระหว่างเซลล์อ่าหลายคนจะงงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปเลยค่ะ phytonutrient นะคะ phytonutrient นี่เป็นแค่อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะต้านการอักเสบนะคะสร้างการตอบสนองความคุ้มกันของและสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ชนิดต่างๆในร่างกายนะคะพบได้นะคะในพืชผักผลไม้ห้าสีห้าสีมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปเลยนะคะอ่า คนไทยนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่รู้จักสารอาหารที่มี phytonutrient เลยนะคะไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันมายังไงนะคะถ้าเราไม่เข้าคอร์สเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะอ่านะคะเป็นเป็นฮีโร่เลยนะคะสามอย่างเนี้ยค่ะมันเป็นฮีโร่เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ macronutrient นะคะ เป็นโปรตีนที่เปรียบเสมือนอิฐนะคะ ที่ก่อตัวเป็นโครงสร้างบ้านอ่าอิฐที่มาใช้ต่อตัวเป็นสร้างบ้านของเรานั่นเองนะคะ ส่วนที่สองก็คือ micronutrient ก็คือวิตามินและเกลือแร่ที่เปรียบเสมือนปูนนะคะ ที่ช่วยดึงผนึกก้อนอิฐอันนั้นให้มันแข็งแรงขึ้นไม่ล้มง่ายนั่นเองนะคะทำงานคู่กับก้อนอิฐเรานั่นเองสามนะคะ คือ phytonutrient ก็เปรียบเสมือนสีทาบ้านของเรานะคะ หรือน้ำยาเคลือบบ้าน ที่ใช้ในการปกป้องแสง ยู วี แสงมลพิษต่างๆ ให้มันแล้วก็ทำให้บ้านเราเนี่ยไม่ร้อนไม่ดูดความร้อนออกมานั่นเองก็เหมือนร่างกายเราค่ะ ปกป้องมลพิษมลภาวะหรือมลพิษต่างๆ ที่อยู่แวดล้อมของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่เสริมมาก็คือไขมันนะคะ ไขมันจากปลานะคะ ก็เปรียบเสมือนระบบไฟฟ้า ระบบประปานะคะ ภายในบ้านคือให้มันไหลเวียนให้คล่องในบ้านให้เป็นบ้านที่เป็นสมบูรณ์แบบนะคะ มีทั้งความสว่างนะคะ มีการใช้แบบว่าชีวิตประจำวันได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ร่างกายที่รับวิตามินนะคะ และเกลือแร่ที่ไม่เพียงพอก็เปรียบเสมือนนะคะ บ้านที่ขาดปูนนะคะ เชื่อมกับอิฐ ถ้าปูนมันไม่ได้มีเชื่อมกับอิฐบ้านก็จะพังได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ที่จะประสานโครงสร้างส่วนต่างๆของบ้านนะ ถ้าไม่มีวันนี้ก็คือบ้านพังเลยนะคะ ร่างกายขาดไฟโตนิเทียนก็เหมือนบ้านที่ขาดสีคอยป้องกันอ่าคอยป้องกันแสงสะท้อนความร้อนออกจากตัวบ้านนะคะ ที่เราต้องทาสีกันความร้อนกัน ยู วี อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนร่างกายเรานะคะ ถ้าเราขาดมันก็จะไม่มีอะไรไปปกป้องเรานั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็คือสาเหตุนะคะ ที่ เมื่อกี้ใช่ไหมลืม <laughs> อนุมูลอิสระนะคะ อนุมูลอิสระคืออะไร อุ้ยชื่อมันน่ารักมากเลยนะ อนุมูลอิสระ แต่มันไม่ได้น่ารักเหมือนชื่อเลยนะคะ อนุมูลอิสระก็เป็นตัวทำลายเลยนะคะ ทำลายภูมิคุ้มกันและเซลล์ต่างๆ ที่ให้ทำให้เกิดการเสื่อมถอยของร่างกาย อ่า ตัวทำลายล้างเรานี่เองนะคะ <laughs> ซึ่งจะแสดงออกในรูปแบบของริ้วรอย อ่า ริ้วรอยนะแก่ก่อนวัยนะคะ ยังไม่ถึงวัยแต่ทำไมมีริ้วรอยมีตีนกาขึ้นแล้วอ่ะ เออ แล้วก็เป็นโรคความเสื่อมนะคะ เสื่อมข้อเข่าเสื่อมทุกอย่างเสื่อมหมดในร่างกายนะคะ และของอวัยวะต่างๆที่หนักที่สุดก็คือ ก่อเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นมะเร็งเซลล์นั่นเอง โอ้โห มันไม่ได้ชื่อไม่ได้น่ารักเหมือน เหมือนของเหมือนที่นี่เลยนะคะ การทำลายล้างนี่เหมือนอันตรายมากเลยนะ สาเหตุที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระ อ่า สาเหตุที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระมันมีอะไรมั่งนะคะ ร่างกายขาดวิตามินและเกลือแร่บางชนิดนะคะ รังสี ยู วี ที่ทำให้เกิดนะคะ สารต้านสารอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดริ้วรอยแก่ก่อนวัยนะคะ รังสี ยู วี ก็มาจากพวกแสงแดดนะคะ ออกแดดนะคะ เราถ้าเราขาดวิตามินมันก็จะไม่มีอะไรมา ป้องกันผิวหน้าหรือผิวกายเรานะคะทำให้เราแบบแสงแดดเข้าหาเราได้ตรงเลยทำให้เกิดริ้วรอยได้นะคะมลวะมลภะมลพิษต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นควันรถควันบุหรี่สารเคมีปนเปื้อนนะคะยาฆ่าแมลงนะคะแล้วก็การรับประทานอาหารที่ผ่านการทอดด้วยอุณหภูมิที่สูงนะคะอาหารปิ้งย่างและสารปรุงแต่งอาหารต่างๆเลยนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีต่างๆอ่าความเครียดก็เหมือนกันนะความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ออกกำลังไม่ออกกำลังกายอันนี้ก็คือเป็นทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้นะคะทุกอย่างในนี้บอกโห มันมันเป็นชีวิตประจำวันของเราเลยใช่ไหมที่เราต้องเจอที่เราต้องเห็นตลอดใช่ไหมคะเรามีวิธีป้องกันอ่าร่างกายที่มีอนุมูลอิสระมากเกินไปจะสู่จนสู่ภาวะไม่สมดุลนะคะกับสารต้านอนุมูลอิสระจะทำให้เกิดอะไรมั่งภาวะเครียด ออกซิเดชันนะคะออกซิเดชันมันคืออะไรนะคะคือมันเป็นความเครียดในร่างกายนะคะอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะแต่ไม่ได้ส่งผลที่เราเครียดแบบว่า หงุดหงิดอะไรนี้มันไม่เกี่ยวกันนะคะแต่ร่างกายข้างในเราเครียดนะคะมันจะส่งผลให้เกิดโรคอะไรมั่งอ่าโรคหัวใจนะคะหลอดหลอดเลือดหัวใจนะคะโรคพังผืดนะคะที่มีหัวใจความดันโลหิตสูงนะคะโรคหัวใจขาดเลือดอ่ากล้ามเนื้อหัวใจตายนะคะโอ้โหอันตรายมากเลยนะคะในสมองก็จะมีโรคโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสันนะคะย้ำคิดย้ำทำนะคะ สมาธิสั้นนะคะออทิสติกไมเกรนเลยนะคะโรคไตนะคะไตวายไตอักเสบนะคะโรคไขข้อกระดูกต่างๆนะคะโรครูมาตอยด์นะคะข้อเข่าอักเสบข้ออักเสบต่างๆนะคะแล้วก็หลอดเลือดหลอดเลือดก็จะเป็นโรคเบาหวานนะคะโรคหลอดเลือดแดงนะคะหลอดหลอดเลือดแดงนะคะไม่แข็งแรงนะคะมันมันมันหลอดเลือดแดงแข็งอ่าโรคเกี่ยวกับตาก็จะเป็นจอประสาทนะคะต้อกระจกนะคะแล้วก็โรคผิวผิวหนังก็จะเป็นริ้วรอยนะคะผิวไหม้แดงนะคะผิวไหม้แดงก็เห็นจะแบบว่า มันไม่มีอะไรป้องกันนะคะออกแดดปุ๊บหรือว่าจะเป็นแผลแดงๆปื้ดๆอย่างเงี้ยนะคะก่อให้เกิดแบบรอยกระรอยแผลเป็นดำๆได้นะคะโรคสะเก็ดเงินสะเก็ดทองนะคะโรคผิวหนังอักเสบแล้วก็ร้ายที่สุดก็คือมะเร็งผิวหนังนั่นเองนะคะโรคปอดนะคะหอบหืดนะคะหลอดเลือดอุดตันนะคะหลอดเลือดอุดกั้นเรื้อรังนะคะโรคภูมิแพ้ ภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเลยหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะและอย่างก็คือมะเร็งปอดนะคะมา ขอโทษนะคะ เป็นมะเร็งปอดนั่นเองนะคะมะเร็งปอดนะคะแล้วก็ ระบบภูมิคุ้มกันและภาวะต่างๆนะคะก็คือเป็นการอักเสบเรื้อรังนะคะโรคภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้ตัวเองนะคะทุกอย่างนี้เลยนะคะหรือกลุ่มที่มีการอักเสบของระบบทางเดินอาหารของเรานั่นเองนะคะและโรคปลอกประสาทเสื่อมนะคะแล้วก็มะเร็งนะคะในนี้นะคะที่ร้ายที่สุดที่อ้อยอ่านมาเนี่ยคือมะเร็งนะคะมะเร็งที่เป็นตัวร้ายที่สุดเลยนะคะถ้าเกิดไอ้ถ้ามันมีอนุมูลอิสระมากเกินไปนะคะอ่า นะคะเราก็เลยค้นพบนะคะ คุณนะคะดอภูซาเทลีนะคะนักผู้เชี่ยวชาญนะคะนักวิทยาศาสตร์อาวุโสนะคะกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาพืชพันธุ์นะคะนิวทริไลท์ของเรานั่นเองนะคะจากสถาบันสุขภาพนิวทริไลท์นะได้ค้นพบนะคะ พบว่าไซ ไฟโตนิวเทรียนสามารถต้านอนุมูลอิสระได้สองแบบก็คือต้านอนุมูลอิสระแบบเชิงรับและก็เชิงรุกนะคะอ่าโดยใช้พืชนะคะได้ใช้ ต้านอนุมูลอิสระและก็กำจัดนะคะลดความ รุนแรงของอนุมูลอิสระในร่างกายโดยตรงเลยนะคะเอามาดูกันซิว่ามันคืออะไรมั่งนะคะ โอเค เชิงรับนะคะเชิงรับก็คือไฟโตนิวเทรียนจะกำจัดนะคะทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ย สิ้นฤทธิ์เลยหรือตายไปเลยก็ได้นะคะป้องกันไว้ไม่กำจัดเลยค่ะกำจัดเด็ดขาดแล้วก็เชิงรุกก็คือไฟโตนิวเทรียนจากบางชนิดจะกระตุ้นนะคะป้องกันนะคะสารด้วยสารอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระนะคะป้องกันไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระมากมากเกินไปนะคะหรือว่าไม่ให้อนุมูลอิสระเข้ามาในร่างกายเรานะคะมีทั้งเชิงรับแล้วก็เชิงรุกเชิงรับก็คือทำลายนะคะเชิงรุกก็คือป้องกันนั่นเองนะคะเอาง่ายๆเลยเนาะ อ่าต่อไปนะคะไฟโตนิวเทรียนนะคะสารต้านอนุมูลอิสระจากผักผลไม้มีห้าสีอ่าห้าสีของเรามีอะไรมั่งนะคะที่เห็นแบบโลโก้เหมือนดอกไม้ทั้งหมดห้าแฉกอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนในโลโก้ที่เป็นของ ดับเบิลเอ็กซ์ เราเลยใช่ไหมอ่าเรามาดูเรามาดูกันเลยค่ะว่ามันช่วยในเรื่องอะไรมั่งนะคะสีขาวนะคะมีสารอะโวริทินนะคะช่วยเสริมสุขภาพกระดูกนะคะให้กระดูกแข็งแรงให้กระดูกมีความยืดหยุ่นอ่าสีส้มนะคะมีสารเบต้าแคโรทีนนะคะช่วยป้องกันเซลล์นะคะเซลล์จากอนุมูลอิสระนะคะไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะสีแดงนะคะมีสารไลโคตีนนะคะเสริมสุขภาพของหัวใจนะคะและหลอดเลือดต่างๆในร่างกายของเราอ่าสีม่วงนะคะแอนโทแอนโทไซยานินนะคะช่วยระบบความจำไม่ให้ความจำเสื่อมนั่นเองนะคะแล้วก็สีเขียวจะเห็นได้ชัดก็คือมาจากไหนมาจากพืชผักใช่ปะอ่ามีสารไอโซฟาโวนะคะช่วยเสริมสุขภาพของเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเองนะคะโอ้โห คุณสมบัติเยอะมากแล้วดีมากเลยนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวจะมาบอกสั้นๆง่ายๆเลยค่ะว่า ดับเบิลเอ็กซ์ มันช่วยอะไรมั่งใช่ไหมคะมาลดความเสี่ยงที่ให้เกิดกับ ดี เอ็น เอ ของเราเป็นกลไกสำคัญเลยนะคะหนึ่งที่ทำให้เกิดที่ทำให้ลดการเกิดมะเร็งอ่ามีฤทธิ์เป็นมีฤทธิ์เป็นยาปฏิชีวเป็นยาชีวภาพต่อต้านและป้องกันโรคบางชนิดได้นะคะของอ้อยมีเคยอ้อยมีเคสเคสหนึ่งนะคะก็คือน้าอ้อยนี่แหละค่ะก็คือแบบร่างกายเขาไม่ไม่ค่อยแข็งแรงก็คือเขาเป็นแม่ค้านะคะแม่ค้าอาหารกลางคืนก็คือนอนกลางวันตื่นกลางคืนนะคะแล้วสุขภาพเขาไม่ค่อยดีอ่าสุขภาพเขาไม่ค่อยดีเขาจะแบบเพลียมากนะคะเขาจะเป็นความดัน เบาหวานไขมันนะคะ เคยน็อกเบาหวานแล้วนะคะ ก็เคยเล่าโปรแกรมให้ฟัง แต่เขาก็เลยบอกอยากลองตัวเนี้ยค่ะ ดับเบิลเอ็กซ์ นะคะ ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ยานะคะ มันเป็นอาหารเสริม วันแรกที่เขาทานนะคะ เขาบอกว่ามันเหงื่อมันออก มันแบบว่ากระสับกระส่ายกลัวเป็นอะไรนะคะ แต่บอกก้อยบอกว่าทานไปเรื่อยๆ มันจะอาจจะทำปฏิกิริยาอะไรกับร่างกายก็ได้อ่าเขาก็เลยทานไปจนทุกวันนี้เขาสั่งเพิ่มแล้วค่ะ คือร่างกายเขาดีขึ้นนะคะ ร่างกายเขาดีขึ้น เพราะว่าร่างกายเขาใช้ร่างกายเยอะอะค่ะ เพราะเขาตื่นกลางคืนเขาจะถ้าตื่นมามันจะเพลียๆ มันจะง่วงๆอ่ะ มันจะแบบไม่สดชื่น แต่ว่าอันนี้คือมันกระปี้กระเป๋าเหมือนร่างกายเขาปรับเปลี่ยนภายในร่างกายของเรานะคะ เพราะว่า ดับเบิลเอ็กซ์ ของเราอ่ะช่วยได้หลายเรื่องจริงๆนะคะ ทำไมคนที่อยู่ในคอร์ส ในคอร์สเราถึงมีตัวนี้ ดับเบิลเอ็กซ์ เยอะมากนะคะ แล้วอ้อยทานแล้วมันรู้สึกดีนะคะ มันรู้สึกดีมันขาดไม่ได้จริงๆนะคะ ร่างกายมันปรับเปลี่ยนเหมือนกลไกในร่างกายเรามันดีขึ้นเลยนะคะ และอย่างหนึ่งค่ะ ลดการก่อเกิดมะเร็งได้ดีด้วย อ่า โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ดับเบิลเอ็กซ์ ของเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยมาได้ให้ความรู้นะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง หรือว่าใช้คำพูดไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอคืนเวลาให้กับ เอ็ม ซี นะคะ